คันเขาต้นก็เฮ็ดจังหนึ่ง คันเขาต้นบ่เหยียบก็เฮ็ดจังหนึ่ง
อืม
คันเหยียบนี่สิกอกยาวเลยวันดอกคู่
คันคันขุดคันเฉลยติดแล้วคู่ยาวเลย
เออคันเขาเหยียบพะเนียดนี่คู่ยาวเลยแต่ว่าคันเขาเข้าต้นนี่ก็ทั้งคู่ทั้งเหียกนั่นล่ะ
อืม ครับ
อืม เพราะงั้นมักแบบนั้นโอ้ยว่าซั่นดอกเสียดาย
แล้วเน้นไปไสพ่อใหญ่บัดนี้
แล้วกินเนี่ยเพราะงั้นใช้โคขามไปกินโคขามอยู่เดินนี่เพราะใช้กันนั่นนี่พี่นะมันแสวกิน
อืม ครับ
มันหมู่เขาว่าขาย พันสองพันมันบ่ซ้ำมันดี
อืม
หมายว่านกป่าเขามาโคกพางนี่มันก็เฮ็ดซ้ำหนึ่ง เขาต้นมันก็เฮ็ดซ้ำหนึ่ง เหยียบมันก็ ยาวเลยล่ะคู่
ครับว่าแต่ว่าแต่เหยียบติ
จม มันจะเหยียบ ก็กอกเลยล่ะ
นกพ่อใหญ่มาแต่ไสครับนกตัวนี้
นกตัวนี้เพิ่นใหญ่ต่อเอาอยู่นี่เองดิ
อืมนกบ่อนี่ติ
อือไปได้อยู่หั่นน่ะอยู่หน้าเขาบอกมันใช่มองมัน
ครับ
มือนั่นสิได้นกตัวนี้มันก็มาวนอยู่พี่ล่ะเพิ่นใหญ่ก็ใส่วนอยู่นี่มันนกต่อทางไหนออกมาบ่จักดอกวะ
อืม ครับ
เพิ่นใหญ่ก็ใส่วน ไปหั่นเพิ่นใหญ่ใส่ไว้กกแก่สาของมันใช่ เสียงขันอยู่น่ะเพิ่นใหญ่เลยย่างไปซั่นนี่บัดนี้ มันก็อยู่ไกลเติบด้วยกับต้นพะเนียดซ้ำพุ่นนี่ซ้ำมันคู่นางยาวพุ่น
อืม
บินปั๊บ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 ขึ้นไปสิ ไปบ่จับหมองเงินเลยไปจับพะเนียดปั๊บจะเดียวเลย
บ่บ่ได้คู่เลยบ่ได้คู่ตอบเลย
นี่
เซินเข้าค้อนเลยติพ่อใหญ่
ไปขึ้นจากดินเนี่ยไป ใส่พะเนียดปั๊บเลยไหม
อืมหลายปีไปพ่อใหญ่นี่
มันก็หลายแล้วเนาะแต่แต่เล่นมันก็อยู่สามสี่ปีอะมึง สี่ปีห้าปีวันนี้จะเล่นมันอยู่อะ
อืม แต่ว่าพ่อใหญ่มักมักนกต่อมักนกมีความเนาะครับเนาะ
อืมเรามีความอยู่มักอยู่
อืม
โอ้ย
เสียดายเลยติพ่อใหญ่เหลียวกิน
อืม อืม
คือว่า หาบ่ได้เลยเนาะพ่อใหญ่คือแบบนั้นแม่นบ่
ไม่บ่บ่หาบ่ได้หาบ่ได้ว่ามีถ้าเบิ่งว่าตัวดีราคาสองสามพันเขาได้ไปเบิ่งกับบ่คือ
ครับ
บักบัวบั่นนี่มาใส่นี่กับเสี่ยวมันช่างแต่ละ พุ่นละช่างบั่น น้องสั่งน้องหยังลงไปพุ่น
อืม
เพิ่นนี่ก็เฮ็ดดีอยู่เพิ่นว่านกเพิ่นเก่งดี ไปเบิ่งนำนี่บ่มักขนาดเขาอยู่ไกลอยู่ก็เทิงเหียกเทิงคู่ บ่มักจังซั่น
อืม
ให้โยนแล้วก็ เหียกข้างๆโยนเหียกข้างๆที่เขาอยู่ซั่น
อืม
เขาว่อนเขาต้นที่นี่สิมาใส่กอกอกเขาว่อนเขามานี่บ่มัก
มันเลยตื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ครับแต่ว่านกนกมันเฮ็ดคักหลายนกป่าก็ย้านคือว่าล่ะ
อืมมามามักจังซั่น
อืมหลานก็มักหมู่ฟังจังหวะแหม
นกป่าไม่ได้เขา ให้เขามาขันอยู่นำหมู่นี่ตัวหลัง
ครับ